สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คุณภาคภูมิ คุณชนิดนันท์และคุณพิญญพัฒน์นะครับ นี่คือ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะนะครับ กับการอัปเดตข่าวสารวงการไอทีที่นี่คลุกวงข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับ วันนี้มีข่าวดีสำหรับคนที่รำคาญโฆษณาบน Facebook ครับ Facebook เตรียมถอดโฆษณา โฆษณาออนไลน์กับสื่อสังคมออนไลน์อย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยดูเหมือนแยกกันไม่ออกนะครับ เพราะว่านักลงโฆษณาก็ต้องการลงโฆษณาลงไปในที่ที่มีคนอยู่จำนวนมาก อย่าง Facebook นี่คนใช้กันพันล้านคนนะไม่แปลกนะครับที่จะมีนักโฆษณาที่คิดแผนการตลาดทุกวินาทีแม้แต่ตอนนี้ที่ท่านกำลังดูรายการเราอยู่ ล่าสุดนะครับมีคนออกมาโวย Facebook แล้วนะครับว่าโฆษณาของเขาเนี่ยไปอยู่ในหน้าเพจที่ไม่เหมาะสมครับ Facebook จึงออกโรงมาประกาศว่าจะปลดโฆษณาฮะปลดโฆษณาทุกอันในหน้าทุกเพจได้เหรอ ไม่ใช่ครับ ปลดเฉพาะเพจที่มีความรุนแรงและเพจลามกอนาจารนะครับนะเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นโดยแบรนด์ดังของอังกฤษ สอง แบรนด์ Mark and Spencer แล้วก็อีกแบรนด์ที่ชื่อว่า B Sky B สองแบรนด์นี้นะครับออกมาบอกเลยว่าคุณค่าของแบรนด์เขาลดลง เมื่อสื่อโฆษณาที่เขาเลือกซื้อกับ Facebook เนี่ยไปปรากฏอยู่บนเพจที่มีความรุนแรงและเพจที่เกี่ยวกับเรื่องลามกอนาจารล่าสุด Facebook ก็ออกโรงแล้วนะครับเพื่อจะปกป้องเรื่องนี้นะครับเพื่อไม่ให้ลูกค้าของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนใจไปลงโฆษณากับสื่ออื่นนะครับด้วยการตั้งเจ้าหน้าที่นะครับพิจารณาเพจที่ไม่เหมาะสม และทำการไล่ปลดโฆษณาของทุกๆคนนะครับออกจากเพจเหล่านั้นออกไปแน่จะว่าไปนะครับถ้าเกิดว่าใช้เจ้าหน้าที่นี่คงไม่ทั่วถึงแน่ Facebook เตรียมจะเขียนระบบโปรแกรมบางอย่างครับเพื่อที่จะทำการเจาะลึกได้ว่าเพจไหนมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โดยตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับว่าจะใช้เทคนิคใด แต่ถือว่างานนี้ Facebook อาจจะเหนื่อยเพื่อค่าโฆษณาของตัวเองนะครับอาจจะลามปามไปถึงการแบนเพจที่ไม่เหมาะสมในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน คุณคิดอยากทำรายการทีวี หรือจะถ่ายภาพยนตร์ด้วยตัวคุณเองหรือเปล่า แอปนี้สามารถบันดาลสิ่งที่คุณใฝ่ฝันให้เป็นจริงได้ เป็นแอปสำหรับการทำ production ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรายการโทรทัศน์หรือภาพยนตร์ให้ใกล้เคียงกับมืออาชีพ ซึ่งมันสามารถเป็น prompter เอาไว้ช่วยอ่านบท Green Screen ถ่ายฉากหลังเขียว Visual Filter Sound Effect และการทำ Title รวมถึง Label ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ ยังมีการสร้าง อาร์ เอส เอส Feed การ scroll ภาพ การทำสไลด์พร้อมการสั่งอัดแปลงไฟล์วิดีโอ การอัดเสียงผ่านอุปกรณ์ของ iOS ได้อีกด้วย นอกจากนี้คุณยังสามารถนำผลงานของคุณมาเผยแพร่บน touchcast ดอท คอม หรือจะดูตัวอย่างจากผู้สร้างคนอื่นได้เช่นเดียวกัน โหลดฟรีบน iOS ช่วง ไอ ที มีสาระ จริง ๆ นะ โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ระวังใช้เทคโนโลยีมากไปอาจทำให้สมองเสื่อม ใด ๆ ในโลกล้วนมีข้อดีและข้อเสียเสมอ เทคโนโลยีที่มนุษย์ใช้ในชีวิตประจำวันก็เช่นกัน ถึงแม้มันจะมีประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าใช้ไม่ถูกทางหรือใช้มากเกินไป ก็ทำให้เกิดโทษได้แบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งรายงานล่าสุดจากเกาหลีใต้ประเทศที่มีประชากรมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ก็ระบุว่าวิถีชีวิตไฮเทคยุคใหม่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมได้ วิถีชีวิตในปัจจุบันโดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้อุปกรณ์ไฮเทคอย่างสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตตลอดเวลา เล่นเกมออนไลน์กันเป็นนิจทำให้การพัฒนาสมองไม่สมดุล สมองข้างซ้ายที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการใช้เหตุผล ได้รับการพัฒนามากกว่าสมองข้างขวาที่ดูแลเรื่องความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์ จึงเกิดปัญหาสมาธิสั้น ไม่สามารถจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เป็นเวลานานๆ ซึ่ง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีอาการเหล่านี้ มีโอกาสพัฒนาขึ้นเป็นโรคสมองเสื่อม ไม่ถึงกับลืมหน้าญาติสนิทมิตรสหาย แต่จะจดจำรายละเอียดเล็กๆในชีวิตไม่ได้ เช่น หมายเลขโทรศัพท์ของเราคืออะไรนะ ดังนั้นเราจึงควรจำกัดเวลาในการใช้เทคโนโลยี โดยเฉพาะกับเด็กๆ ที่สมองกำลังพัฒนา แล้วเปิดโอกาสให้ทำกิจกรรมเสริมความคิดสร้างสรรค์อื่นๆ ในโลกออฟไลน์แทนที่จะนั่งเล่นมือถือหรือแท็บเล็ตในโลกออนไลน์ตลอดทั้งวัน มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบ ต้นๆ ณ วันนั้นนะครับที่สร้าง Facebook จนโด่งดังได้ณวันนี้นะครับไม่ใช่เพราะว่า Facebook นั้นแปลกใหม่ แต่ระบบโฆษณาออนไลน์ของเขาต่างหากครับที่แปลกใหม่และสร้างความสำเร็จให้เขาจนถึงทุกวันนี้ครับ สวัสดีครับ